สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องตุ๊กตาบลายและบาร์บี้กันเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะ มาแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ สาวๆบลายนะจ๊ะ อ่าไปดูกันเลย นี่เป็นพี่สาวๆบลาย ลูกพีช ไข่มุก แล้วก็ผมดำชื่อว่าบับเบิ้ลนะจ๊ะ แล้วก็ น้องคนนี้ เสื้อเขียวชื่อว่าน้องลิลลี่ เสื้อแดงชื่อว่าน้องเชอรี่ ส่วน ผมฟ้าตรงนู้นที่เล่นรถอยู่ ชื่อว่าน้ำใสนะจ๊ะ อ่า เป็นไง โอเค คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ แค่มาแนะนำตัวตัว เฉยๆนะ อ่า แล้วก็เราก็จะมาแนะนำห้องเรียนแล้วก็ห้องนอนของเรานะคะ อ่า ห้องนอนก็จะอยู่ตรงนี้นะ เป็นห้องนอนพักผ่อนของตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงนะคะ นี่ มีหมีฝันดีด้วยนะ นี่หมีฝันดี แล้วก็เป็นที่นอนนะคะ แล้วก็ไปดูห้องครัวค่ะ นี่ห้องครัวก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีซี่ใส่ค่ะตรงนี้ อ่าตรงนี้เป็นหม้อ อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ แล้วก็ขนม นี่มีกระทะ มีตัวเตาอบแล้วก็ ข้าวนะคะ แล้วก็ส่วนข้างหน้าตรงนี้ นี่ที่เด็ดเลย เป็นสัตว์เลี้ยงเอาไว้เล่นตอนประมาณตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงนะคะ นี่ อันนี้เป็นหมาชื่อว่าด็อกกี้ ทดามตัวนี้เป็นแมวนะคะ ชื่อว่ามาลี ตัวนี้ชื่อว่าสโนนะตัวตรงนี้ก็เป็นอาหารของแมวแมวนะคะ แล้วก็หมาหมา ตรงนี้เป็นลูกบอลของแมว ลูกบอลของหมานะคะ อ่าและสำหรับวันนี้เราก็มีแค่นี้นะคะอ่ะอ่ะอย่าลืมอย่าลืม คุณมิ้นค่ะ คุณมิ้นนะคะ เป็นเจ้าของโรงเรียนค่ะ แล้วก็ถ้ารู้จักกันหมดแล้วใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องOUM kid zaaa ด้วยนะ และอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ